ผลไม้สดตัดแต่งพร้อมบริโภค เป็นตลาดที่สำคัญของผู้บริโภคภายในประเทศ และการส่งออกไปจำหน่ายยังตลาดต่างประเทศของผลไม้ไทย อันได้แก่ มะม่วง ลิ้นจี่ และลำไย ปัญหาที่พบในการแปรรูปผลไม้ตัดแต่งพร้อมบริโภค ทั้งภายในประเทศ และการส่งออกไปจำหน่ายยังตลาดต่างประเทศคือ คุณภาพทางด้านจุลชีววิทยา และอายุการเก็บรักษา ดังนั้นการศึกษาหาวิธีการที่เหมาะสมในการแปรรูปผลไม้ตัดแต่งพร้อมบริโภคดังกล่าว จึงนับว่ามีความสำคัญต่อคุณภาพ และอายุการเก็บรักษา ซึ่งจะทำให้สามารถส่งออกไปจำหน่ายยังตลาดต่างประเทศได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งออกไปจำหน่ายยังประเทศที่อยู่ห่างไกล ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในการขนส่งค่อนข้างนาน อีกทั้งในปัจจุบันยังไม่มีการแปรรูปผลไม้พร้อมบริโภค เพื่อการส่งออกอย่างจริงจัง
คือเวลาเราส่งผลไม้ทั้งผลออกไปเนี่ยนะคะมันจะมีปัญหาเรื่องโรคเรื่องแมลงเรื่อง หลายหลายเรื่องนะคะรวมทั้งการเก็บรักษาของผลไม้ทั้งผลเนี่ยมันผลการศึกษาพบว่ามันแตกต่างกันระหว่างผลไม้ทั้งผลกับผลไม้ สดหั่นชิ้นเนี่ยนะคะ มันก็น่าจะเป็นช่องทางที่ดีที่สุดในการที่จะส่งออก
การแปรรูปผลไม้ตัดแต่งพร้อมบริโภคยังไม่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการล้างผลไม้ตลอดจนอุปกรณ์ต่างๆ เช่น มีด เขียง ผ้าเช็ดมือ อีกทั้งในผลไม้ยังมีส่วนสำคัญของน้ำตาลที่สูง ทำให้จุลินทรีย์เจริญเติบโตได้ดี เกิดการเน่าเสียได้ง่าย จากการศึกษาพบว่าสาร เพอร์ออกซีอะซิติกแอซิด ให้ผลที่ดีในการลดจำนวนจุลินทรีย์ของผลไม้ทั้งผล และผลไม้หั่นชิ้น ซึ่งให้ผลที่ดีกว่าโซเดียมไฮโปคลอไรด์ในการลดจำนวนจุลินทรีย์ของผลไม้ทั้งผล และผลไม้หั่นชิ้นสำหรับมะม่วง ซึ่งมีรายงานจากต่างประเทศว่าโซเดียมไฮโปคลอไรด์เมื่อรวมกับคลอรีนจะทำปฏิกิริยากัน แล้วก่อให้เกิดสารบางตัว ซึ่งอาจเป็นสารก่อมะเร็ง อุณหภูมิที่ต่ำกว่า ห้า องศาเซลเซียส และภาชนะในการบรรจุมะม่วงตัดแต่งพร้อมบริโภค ช่วยในการยืดอายุ และรสชาติของมะม่วงตัดแต่งพร้อมบริโภค จากการศึกษาทางสรีรวิทยาของมะม่วง การหั่นชิ้นแต่ละรูปแบบพบว่าการไม่หั่นชิ้นเลยจะดีที่สุด คือปอกเปลือกแล้วหั่นชิ้นใหญ่ชิ้นเดียว ไม่หั่นชิ้นย่อย เพราะจะทำให้เนื้อเยื่อของมะม่วงมีบาดแผลมากยิ่งขึ้น และจะไปกระตุ้นให้มะม่วงมีอัตราการหายใจเพิ่มขึ้น ผลการศึกษาอัตราการหายใจของมะม่วงสดหั่นชิ้นพร้อมบริโภคที่หั่นชิ้นเจ็ดรูปแบบ คือมะม่วงปอกเปลือกทั้งผล หั่นชิ้นครึ่งผล หั่นตามขวางสองชิ้นต่อครึ่งผล หั่นชิ้นตามยาวสองชิ้นต่อครึ่งผล หั่นตามยาวและขวางสี่ชิ้นต่อผล หั่นตามขวางสี่ชิ้นต่อครึ่งผล และหั่นตามยาวและขวางแปดชิ้นต่อครึ่งผล โดยวัดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์พบว่าอัตราการหายใจของเนื้อมะม่วงหั่นชิ้นพร้อมบริโภคแต่ละรูปแบบมีค่าแตกต่างกัน อีกทั้งมีดที่ใช้หั่นมีผลต่อการหายใจของมะม่วงตัดแต่งพร้อมบริโภค นอกจากนี้ทีมงานวิจัยได้ทำการวิจัยกับผลไม้ชนิดอื่น อันได้แก่ ลิ้นจี่และลำไย ซึ่งเป็นผลไม้ที่สำคัญในภาคเหนือของไทย เป็นการขยายผลงานวิจัยไปสู่พืชเศรษฐกิจที่สำคัญของไทยอีกด้วย